เปิดตัวกันมาได้พักใหญ่ๆแล้วนะครับสำหรับเกมผีสัญชาติไทยอย่าง Home Sweet Home Episode สอง หลังจากที่เคยเขย่าขวัญเกมเมอร์ชาวไทยไปเมื่อ สอง ปีก่อน ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Home Sweet Home แตกต่างจากเกมสยองขวัญเกมอื่นๆ ก็คือการที่เขาหยิบนำตำนานความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ และผีพื้นบ้านแบบไทยๆมาใส่ไว้ในเกมนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นผีเปรต การทำคุณไสยฝังรูปฝังรอย หรือตำนานเรื่องเล่าอย่างลิฟต์สีแดง จนมาในเกมภาคสอง ที่กำลังจะวางจำหน่ายภายในปีนี้ สิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นทีเด็ดที่ปรากฏออกมาให้เห็นผ่านตัวอย่าง ก็น่าจะเป็นผีนางรำนี่แหละครับ และการนำเอาตำนานความเชื่อ หรือผีพื้นบ้านของไทยมาใส่ไว้ในเกมแบบนี้ ผมว่าจะให้คนชาติไหนมาเล่น ก็คงจะไม่รู้สึกอินเท่ากับคนไทยอย่างเราๆเล่นเองนะครับ ด้วยทั้งเรื่องของพื้นฐานความเชื่อ หนังผีไทยเก่าๆ หรือคำบอกเล่าจากผู้ใหญ่ในยุคก่อนๆ แต่ถ้าพูดถึงตำนานลี้ลับ หรือเรื่องราวสยองขวัญในต่างประเทศบ้าง ก็คงต้องบอกว่าน่ากลัวไม่แพ้กัน ตั้งแต่เหตุการณ์ฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่เคยเกิดขึ้นจริง หรืออาจจะเป็นเรื่องเล่าที่ถูกพูดต่อๆกันมาก็มี และเมื่อเรื่องราวเหล่านั้นถูกหยิบนำมาสร้างเป็นวิดีโอเกม ที่ทำหน้าที่มอบความสยองให้กับผู้เล่น ซึ่งมันก็มีหลายครั้งที่เบื้องหลังของเรื่องราวเหล่านั้นกลับหดหู่ และโศกเศร้าเกินกว่าที่เกมเขาสร้างขึ้นมา เพราะบางทีความจริงนั้น มันแปลกซะยิ่งกว่าเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาซะอีก เริ่มจากตำนานเรื่องนี้เลยครับ กลุ่มคนเก้าคนที่ขึ้นไปบนภูเขาลูกหนึ่ง และขาดการติดต่อไปเป็นเวลานานนับสัปดาห์ จนทีมช่วยเหลือต้องออกตามหา และพบว่าพวกเขาทั้งเก้าคนเสียชีวิตอย่างปริศนาครับ นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง โดยเหตุการณ์เริ่มต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเทศรัสเซีย กลุ่มนักศึกษา สิบ คน จากมหาวิทยาลัย Ural State Technical University ได้ตัดสินใจออกเดินทางไปยังภูเขาทางตอนเหนือของเทือกเขายูราล โดยมีอีกอร์ ดยัตลอฟ นักศึกษาภาควิศวกรรมเป็นหัวหอกในการเดินทางครั้งนี้ ซึ่งทั้ง สิบ คนล้วนแต่เป็นนักสกีฝีมือ และมีประสบการณ์ในการปีนเทือกเขามาแล้วหลายครั้ง วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า พวกเขาทั้ง สิบ คนเดินทางมาถึงเมืองอีฟเดลกันตั้งแต่ช่วงเช้า ก่อนจะนั่งรถบรรทุกไปต่อที่หมู่บ้านวิสไฮ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พวกเขาเริ่มเดินทางไปต่อที่ยอดเขาออโทเทน จนมาถึงในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ยูริยูดิน หนึ่งในสมาชิกที่ร่วมเดินทางมา มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าและข้อต่อ ทำให้เขาไม่สามารถเดินทางไปต่อกับเพื่อนๆได้ จึงทำให้คนที่อยู่ร่วมการเดินทางครั้งนี้เหลือเพียง เก้า คน ซึ่งประกอบด้วยผู้ชาย เจ็ด คน และผู้หญิง สอง คน วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หลังจากที่กลุ่มนักเล่นสกีจะเตรียมอาหารและอุปกรณ์สำหรับเอาไว้ใช้ตอนขากลับเรียบร้อย พวกเขาก็พร้อมออกเดินทางสู่ช่องเขากันต่อ โดยพวกเขาวางแผนกันไว้ว่า จะไปตั้งแคมป์สำหรับหลับนอนในคืนนี้เมื่อเดินทางถึงอีกด้าน แต่เหมือนว่าโชคจะไม่เข้าข้างพวกเขาครับ เนื่องจากพายุหิมะที่โหมกระหน่ำอย่างหนัก และสภาพอากาศที่เลวร้ายทำให้เป็นอุปสรรคในการมองเห็นเส้นทางอย่างมาก และนั่นทำให้พวกเขาหลงเดินมุ่งไปทางทิศตะวันตก มุ่งหน้าขึ้นสู่เทือกเขาโคแลตเซียโค ซึ่งมีความหมายในภาษาของชนพื้นเมืองว่า ภูเขาแห่งความตายครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คุณอีกอร์ เดยัตลอฟ ตกลงกันไว้ตั้งแต่ก่อนออกเดินทางแล้วนะครับ ว่าเขาจะทำการส่งโทรเลขกลับมาแจ้งทันที เมื่อพวกเขาทั้งหมดปีนเขาเสร็จ และเดินทางกลับมาถึงหมู่บ้านวิสไฮภายในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ซึ่งก่อนที่ยูริจะถอนตัวจากทริปนี้เนื่องจากอาการบาดเจ็บ ดีแอตลอฟก็ได้พูดย้ำกับยูริไว้ว่า พวกเขาอาจจะลงมาช้ากว่ากำหนดการหน่อยนึง แต่นี่เวลาก็ล่วงเลยผ่านวันที่ สิบสอง มาหลายวันแล้ว แต่กลับไม่มีวี่แววของนักเดินทางทั้ง เก้า คนเลย วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ทีมช่วยเหลือชุดแรกจึงทำการขึ้นไปตรวจสอบทันที ผู้ค้นหายังประกอบด้วยกลุ่มอาสาสมัครอีกจำนวนหนึ่ง ก่อนที่กองกำลังทหาร เครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ จะเข้ามาช่วยในการค้นหาครั้งนี้ พวกเขาใช้เวลาในการค้นหาอยู่ หก วันครับ จนไปพบกับเต็นท์ที่นักเดินทางทั้ง เก้า ชีวิตกางทิ้งไว้พร้อมข้าวของด้านใน แต่กลับไม่มีใครอยู่ภายในเต็นท์นั้นเลย จนเมื่อเดินทางต่อมาอีกราวๆ ห้าร้อย เมตร จึงพบกับร่างของนักเดินทางสองคนแรก ที่เสียชีวิตอยู่ในชุดที่ยังสวมใส่ไม่เรียบร้อย และไม่สวมรองเท้าอีกต่างหาก ซึ่งน่าแปลกว่าอะไรทำให้ทั้งสองคน ต้องออกมาจากเต็นท์ในสภาพเช่นนี้ ทั้งๆที่อุณหภูมิตอนนั้นติดลบอยู่ถึง สามสิบ องศาเซลเซียส ต้องใช้เวลามากกว่า สอง เดือน กว่าจะสามารถค้นหาร่างของนักสกีทั้ง เก้า จนครบ โดยสรุปได้ว่ามี หก คนที่เสียชีวิตจากภาวะตัวเย็นเกิน และ สาม คนเสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บ โดยมีการตรวจพบสารกัมมันตรังสีระดับเข้มข้น ติดอยู่ที่ชุดของผู้เสียชีวิต สอง คน และเรื่องราวนี้ยังคงเป็นปริศนานะครับ ว่าอะไรกันแน่ที่เป็นสาเหตุที่แท้จริง ที่ทำให้ทั้ง เก้า คนนี้เสียชีวิต ซึ่งทางรัสเซียก็เพิ่งประกาศรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาสอบสวนใหม่ ไปเมื่อช่วงต้นปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานี้เองครับ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เคยถูกหยิบนำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์แล้วครั้งหนึ่ง ในชื่อเรื่อง Devil Pass ในปี สองพันสิบสาม ก่อนที่ทาง ไอ เอ็ม จี เอ็น Pro จะนำเรื่องราวนี้มาเป็นแรงบันดาลใจ ในการสร้างเกมสยองขวัญในชื่อ Kholat โดยเราจะได้ควบคุมเป็นตัวเอก เพื่อตามรอยการเดินทางของนักสกีทั้ง เก้า คนนั่นเอง ตัวเกมวางจำหน่ายในปี สองพันสิบห้า และได้ดาราดังอย่างชอนบีนมาให้เสียงพากย์ในเกม ถึงแม้ว่าความจริงของเรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่ แต่เราอาจจะได้พบคำตอบบางอย่างในเกมนี้ก็ได้ครับ เหตุการณ์ในอดีตบางเรื่อง ก็เป็นสิ่งที่ยากจะลืมเลือน The Town of Light เกมที่ว่าด้วยเรื่องราวของหญิงสาวนามว่าลีนี เธอเคยเข้ามารับการบำบัดรักษาอาการทางจิต ที่โรงพยาบาลโวลเทล่าในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และเธอได้เดินทางกลับมาเยือนที่โรงพยาบาลนี้อีกครั้ง ในสภาพรกร้างผิดหูผิดตาจากเมื่อก่อน และถึงแม้ว่าเรื่องราวในเกมนี้นะครับ จะเป็นเหตุการณ์ที่เขียนขึ้นมาโดยผู้พัฒนาเกม แต่สิ่งหนึ่งที่มาจากของจริงแท้แน่นอน นั่นก็คือ Volterra Psychiatric Hospital โรงพยาบาลจิตเวชจากประเทศอิตาลี ที่เคยถูกสั่งปิดไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และมันได้ถูกนำมาใช้เป็นฉากหลังของเกมนี้ครับ ถ้าสมมติเอามาแค่ชื่อโรงพยาบาล แล้วบอกว่าสร้างจากสถานที่จริง ผมคงไม่หยิบเกมนี้มาพูดแน่นอน แต่ The Town of Light ได้สร้างฉากจำลองโรงพยาบาลจิตเวชโวลเทล่าให้ออกมาเหมือนแบบเมตรต่อเมตรเลยก็ว่าได้ โดยโรงพยาบาลแห่งนี้ได้เปิดทำการครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด จนมาถึงช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่สถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลจิตเวชที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอิตาลี จนมาถึงช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่โรงพยาบาลนี้ถูกสั่งปิดเนื่องจากกฎหมาย หนึ่งแปดศูนย์ นำโดยจิตแพทย์นามว่าฟรานโก บาซายาที่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการดูแลผู้ป่วยทางจิตแบบเดิมๆ และความคิดของเขาทำให้โรงพยาบาลจิตเวชถูกแทนที่ด้วยบริการสุขภาพจิตชุมชน ภาพของผู้คุมในโรงพยาบาลถูกแทนที่ด้วยผู้ดูแล อุปสรรคและตาข่ายที่เคยใช้ปิดล้อมคนไข้ถูกนำออก และนำไปสู่รูปแบบของจิตเวชประชาธิปไตย ที่ได้กลายเป็นต้นแบบ และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทิศทางเดียวกันในหลายประเทศฝั่งยุโรป และโรงพยาบาลจิตเวชแห่งนี้จึงถูกทิ้งร้างไปนั่นเองครับ The Town of Light จึงนำเรื่องราวและสถานที่นี้มาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเรื่องราวของลีนี่ตัวเอกในเกม จากฉากที่เธอนึกถึงความหลังที่แสดงให้เห็นตั้งแต่บรรยากาศของโรงพยาบาลจิตเวชในยุคนั้น และการรักษาผู้ป่วยทางจิตด้วยวิธีการรุนแรง รวมถึงการถูกล่วงละเมิดทางเพศในช่วงที่เธอใช้ชีวิตอยู่ในที่แห่งนี้ ถึงแม้เนื้อเรื่องทั้งหมดนั้นจะถูกแต่งขึ้น แต่ผู้สร้างเกมก็ได้มีการค้นคว้าเอกสาร จดหมาย และหนังสือของทั้งผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ ที่เคยทำงานในที่แห่งนี้ รวมถึงเดินทางไปยังโรงพยาบาลดังกล่าวจริง ความจริงของโรงพยาบาลจิตเวชที่เคยมีผู้ป่วยอยู่รวมกันกว่า หกพัน คนแห่งนี้ อาจจะมีเรื่องราวหรือเบื้องหลังอะไร ที่มากกว่าที่เกม The Town of Light นำเสนอออกมาก็เป็นไปได้ครับ มีหลายเกมครับ ที่เราจะได้สวมบทบาทเป็นพระเอกในการไขคดีฆาตกรรม หรือไม่เราก็อาจจะได้สวมบทบาทเป็นฆาตกร ออกไปไล่ฆ่าคนอื่นซะเอง ซึ่งแตกต่างจาก Masochisia เกมที่จะให้เรารับบทเป็นฆาตกรสุดโด่งดังคนหนึ่งในอดีต และเลือกที่จะถ่ายทอดเรื่องราวในช่วงชีวิตวัยเด็กของฆาตกรคนนั้น ว่าต้องเจอกับอะไรมาบ้าง สภาพแวดล้อมแบบไหนที่จะเปลี่ยนจากคนธรรมดา ให้กลายเป็นฆาตกรสุดโหด และผมกำลังพูดถึงชายที่มีชื่อว่าอัลเบิร์ต ฟิชครับ อัลเบิร์ต ฟิชเป็นฆาตกรที่โด่งดังมากที่สุดในช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ โดยกลุ่มเป้าหมายของเขาก็คือเหล่าเด็กๆ เพราะว่าเขาชื่นชอบรสชาติของเนื้อเด็กครับ และหนึ่งในคดีสุดโด่งดังที่เขาเคยก่อไว้ ต้องเล่าย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ที่เขาได้ไปเห็นเด็กหนุ่มอายุ สิบแปด ปี นามว่าเอ็ดเวิร์ด บัต ประกาศหางานอยู่ในหนังสือพิมพ์ นิวยอร์กเวิลด์ สามวันต่อมาครับ ฟิชตอนนั้นในวัย ห้าสิบแปด ปี ก็ได้เดินทางไปหาครอบครัวของบัตทันที โดยเขาใช้ชื่อปลอมว่าแฟรงค์โฮเวิร์ด โดยเขาออกอุบายว่าต้องการจะจ้างเด็กหนุ่ม พร้อมกับเพื่อนของเขาอีกคนไปทำงานที่ฟาร์ม และสัญญาว่าจะกลับมาหาอีกครั้ง จนต่อมาไม่นานเขาก็ได้เดินทางมาที่บ้านของบัตจริงๆ แต่คราวนี้เขาเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว เมื่อเขาเหลือบไปเห็นเกรซี่บัต เด็กสาววัยสิบขวบ ซึ่งเป็นน้องสาวของเอ็ดเวิร์ดเดินอยู่ภายในบ้าน เขาจึงแกล้งหลอกชักชวนให้เกรซี่ไปร่วมงานวันเกิดของหลานสาวของเขา ซึ่งแม่ของเกรซี่ก็อนุญาต และเขาก็บอกกับเอ็ดเวิร์ดว่าไว้งานเริ่มเมื่อไหร่จะกลับมาหาอีกครั้ง นั่นจึงทำให้มีเพียงเขากับเกรซี่เท่านั้น ที่เดินทางออกไปด้วยกันเพียงสองคน ใช่ครับ เกรซี่หายตัวไป ทางฝั่งตำรวจที่รับหน้าที่สืบสวนคดีนี้ก็ถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก เพราะว่าทั้งชื่อแฟรงค์โฮเวิร์ดรวมถึงฟาร์มที่เขากล่าวอ้าง มันไม่ได้มีอยู่จริงนะสิครับ และเขายังพบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ยังมีความคล้ายคลึงกับคดีหลายคดี ที่เคยเกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และเหยื่อทุกคนก็ล้วนแต่เป็นเด็กเหมือนกัน ตำรวจไม่สามารถหาตัวคนร้ายได้ และคดีนี้ก็ดูเหมือนจะต้องเป็นปริศนาต่อไป แต่แล้ว หก ปีต่อมาครับ จากเหตุการณ์ที่เกรซี่หายตัวไป ก็ได้มีจดหมายลึกลับฉบับหนึ่ง ถูกส่งมาที่บ้านของครอบครัวบัต และจดหมายฉบับนั้นเขียนโดยตัวอัลเบิร์ตฟิชเองครับ เนื้อความเกือบทั้งหมดของจดหมาย เป็นการเล่าถึงความคลั่งไคล้ในรสชาติของเนื้อเด็กของเขา พร้อมกับเขียนอธิบายอย่างละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่เขากับเกรซี่เดินทางไปด้วยกัน เขาฆ่าเธอด้วยวิธีไหน รสชาติเนื้อของเธอเป็นยังไง และจดหมายฉบับนี้เองที่เป็นเบาะแสสำคัญ ที่ตำรวจใช้เป็นหลักฐาน จนนำไปสู่การจับกุมตัวอัลเบิร์ตฟิชได้ในที่สุด ก่อนที่เขาจะถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยเก้าอี้ไฟฟ้า เป็นการจบตำนานฆาตกรต่อเนื่องในวัย หกสิบห้า ปี โดยเกม Masochisia ได้นำเรื่องราวในช่วงชีวิตวัยเด็กของเขา มาดัดแปลงเป็นเนื้อหาในเกม กับการที่เขาต้องเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่มีแม่และพี่น้องที่มีอาการป่วยทางจิต รวมถึงพ่อที่มักใช้กำลังทำร้ายร่างกายอยู่เสมอ และนั่นจึงทำให้เขาค่อยๆเกิดอาการประสาทหลอน และพบเจอกับตัวละครต่างๆ อาจไม่จำเป็นต้องมีผีหรือจัมป์สแกร์ให้มากมาย แต่เนื้อหาในเกมนี้จะทำให้เราได้ประสบการณ์ความสยองที่แตกต่างจากเกมทั่วไปแน่นอนครับ บางครั้งการสร้างเกมสยองขวัญก็อาจไม่จำเป็นต้องได้รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์ หรือบุคคลที่เคยมีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ แต่มันอาจจะเป็นความจริงที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของผู้สร้างเกมเอง Never Ending Nightmares จะให้ผู้เล่นสวมบทบาทเป็นโทมัส สมิธที่ต้องมาติดอยู่ในความฝันสุดสยองของตัวเอง โดยเนื้อหาและบรรยากาศความหลอนของเกมนี้ ได้รับอิทธิพลมาจากอาการซึมเศร้าและโรคย้ำคิดย้ำทำที่เกิดขึ้นกับตัวแมตต์ กิลเกนบาร์กที่เขาต้องเผชิญกับอาการเหล่านี้ หลังจากที่เกม Retrograde ที่เขาใช้เวลาถึง สี่ ปีในการพัฒนาร่วมกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง และใช้งบในการสร้างถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น เหรียญสหรัฐ ที่ดันออกมาไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร และไหนจะด้วยเงินที่จำกัด ทำให้เขาสามารถวางจำหน่ายมันได้บนเพียง สอง แพลตฟอร์มเท่านั้น และเขาก็ต้องแยกจากเพื่อนร่วมงานในที่สุด หลังจากนั้นเขาจึงพบว่าตัวเองมีปัญหาสุขภาพจิต และเริ่มติดอยู่ในอารมณ์ด้านมืดของตัวเอง และเขาจึงเริ่มสร้างเกมนี้ขึ้นมา เพื่อเสมือนเป็นตัวแทนให้คนอื่นสามารถเข้าใจความรู้สึกของเขานั่นเองครับ เช่นเดียวกันกับเกม The Cat Lady ที่จะให้เราสวมบทบาทเป็นซูแซน แอชวอร์ธ สาววัยกลางคนที่อยู่ตัวคนเดียวและไม่มีครอบครัว โดยแมวเร่ร่อนคือเพื่อนเพียงสิ่งเดียวในชีวิตของเธอ เธอมีความรู้สึกหดหู่ในชีวิต หมดหวังกับอนาคต และตัดสินใจฆ่าตัวตาย แต่การตัดสินใจครั้งนี้ได้นำพาเธอไปสู่เรื่องราวประหลาดเกินกว่าที่เธอจะคาดถึง เกมนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยเรม นักพัฒนาเกมชาวโปแลนด์ โดยเขาบอกว่าการสร้างเกมเป็นเพียงแค่งานอดิเรกของเขาเท่านั้น เพราะว่าเรมมีงานประจำเป็นผู้ช่วยพยาบาล ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลเอ็กซิเตอร์ประเทศอังกฤษ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ผู้ป่วยโรคซึมเศร้า หรือมีอารมณ์หดหู่จากตัวเขาเอง แต่เขามักต้องเผชิญกับอาการซึมเศร้าต่างๆอยู่ตลอด ไม่ว่าจะจากเพื่อนรอบตัว หรือการพูดคุยกับผู้ป่วยในโรงพยาบาล นั่นจึงทำให้เขารู้ดีถึงความหมายของอาการซึมเศร้า และเข้าใจว่าต้องรับมือกับมันยังไง เขาจึงนำเรื่องราวจากรอบตัวของเขามาสร้างเป็นเกม และต้องการแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าชีวิตจะเป็นยังไง ทุกอย่างย่อมมีทางออกเสมอ ที่ไม่ใช่การปลิดชีวิตตัวเอง The Texas Chainsaw Massacre หรือสิงหาสับ ผมว่าชื่อนี้หลายคนน่าจะรู้จักกันดีในฐานะของภาพยนตร์นะครับ แต่จริงๆแล้ว The Texas Chainsaw Massacre เคยหยิบนำมาสร้างเป็นวิดีโอเกมครั้งหนึ่งในชื่อเดียวกัน โดยวางจำหน่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม บนเครื่องเกม Atari สองพันหก ซึ่งมันได้รับแรงบันดาลใจจากหนังภาคแรก ที่ออกฉายไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นั่นเองครับ สำหรับตัวเกมนั้น เราจะได้สวมบทบาทเป็นฆาตกรที่ใช้เลื่อยยนต์ ที่หน้าตาเหมือนก๊อกน้ำนะครับ ออกไปไล่ฆ่าคนให้ได้มากที่สุดนั่นเอง และชายที่อยู่ภายใต้หน้ากากสุดหลอน ที่ใช้เลื่อยยนต์เป็นอาวุธในการไล่ฆ่าตัวละครต่างๆ ทั้งในเกมหรือในหนังนี่เอง ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเอ็ดเวิร์ด ทีโอดอร์ กรีน หรือเอ็ด กรีน ฆาตกรต่อเนื่องชาวอเมริกัน ที่โด่งดังมากที่สุดในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นั่นเองครับ เอ็ด กีน เกิดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก และมีพี่ชายหนึ่งคนชื่อเฮนรี่ กีน สำหรับนิสัยของเอ็ด กีนนั้น เขาเป็นคนเงียบๆ ชอบอ่านหนังสือและไม่ค่อยมีเพื่อน ทำให้คนที่เขาเชื่อฟัง และใช้ชีวิตอยู่ด้วยส่วนใหญ่ก็คือออกัสตา ผู้เป็นแม่ของเขานั่นเอง ออกัสตาเธอเป็นหญิงที่เคร่งศาสนามาก และมักสั่งห้ามให้ลูกชายทั้งสองไปยุ่งเกี่ยวกับเพศหญิง โดยเธอให้เหตุผลว่านอกจากตัวเธอเองแล้ว ผู้หญิงทุกคนล้วนมีบาปหนา และมักจะทำโทษเขาประจำ เมื่อเขาเริ่มทำความรู้จักกับเพื่อนคนอื่นๆ แต่อย่างไรก็ตามครับ พี่น้องทั้งสองก็เชื่อฟังคำพูดของผู้เป็นแม่เป็นอย่างดี โดยเฉพาะกับกีน ที่มองผู้เป็นแม่ของตนเสมือนกับพระเจ้าเลยทีเดียว เนื่องจากออกัสตาคาดหวังว่าลูกคนที่สองของเธอจะต้องเป็นผู้หญิง แต่ดันได้เอ็ดกีนซึ่งเป็นลูกชายคนที่สองออกมา เธอจึงเลี้ยงดูเขาอย่างผู้หญิงมาตลอด ทำให้เอ็ดมีบุคลิกท่าทางที่ตุ้งติ้งคล้ายกับผู้หญิง ซึ่งแตกต่างจากเฮนรี่พี่คนโต ที่มีลักษณะเหมือนกับชายทั่วไป เหตุการณ์เริ่มย่ำแย่ลงครับ หลังจากที่เฮนรี่เสียชีวิตอย่างปริศนา โดยมีการตรวจพบรอยฟกช้ำที่บริเวณศีรษะ จนภายหลังก็มีการสันนิษฐานว่ากีนเป็นผู้ฆ่าพี่ชายของตัวเอง เพื่อที่จะได้อยู่กับแม่เพียงลำพัง จนต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่แม่ของกีนก็เสียชีวิตตามไปด้วยโรคประจำตัว นี่จึงเป็นช่วงเวลาที่กีนต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียว เขาหมกมุ่นอยู่กับการอ่านหนังสือแนวการแพทย์ การทดลองของนาซี และอาจจะด้วยความเก็บกดตลอดช่วงชีวิตของเขา ที่ถูกผู้เป็นแม่ห้ามยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงมาตลอด ทำให้กีนเริ่มเกิดความสงสัยแปลกๆ เกี่ยวกับร่างกายของผู้หญิงครับ เอ็ดเริ่มมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาด จากการที่ชอบขุดศพคนจากหลุมฝังศพ มาเก็บไว้ภายในบ้านของตัวเอง โดยจากการสืบสวนพบว่า เอ็ดกีนสังหารเหยื่อไปทั้งหมดสองคน ซึ่งคนแรกคือเบอร์นิส วอร์เดน ที่หายตัวไปอย่างปริศนา โดยตำรวจไปพบร่างของเธอภายในบ้านของเอ็ดกีน ในสภาพร่างที่ไร้ศีรษะและถูกแขวนห้อยหัวอยู่ และเหยื่อรายที่สองคือแมรี่ฮอร์แกน นอกจากนี้ภายในบ้านของเขา ยังพบถ้วยชามที่ทำจากกะโหลกมนุษย์ เบาะเก้าอี้จากหนังมนุษย์ รวมถึงหน้ากากที่ทำจากเนื้อส่วนหัวของมนุษย์ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับหน้ากากของฆาตกรในหนัง The Texas Chainsaw Massacre ไม่มีผิด และท้ายที่สุด เอ็ดกีนก็ถูกตัดสินให้เป็นคนที่มีอาการวิกลจริต และเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ภายในโรงพยาบาลจิตเวช จนกระทั่งเสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี และด้วยความโหดเหี้ยม และวิธีการจัดการกับเหยื่อด้วยวิธีการแปลกๆของเขานี่เอง ที่ทำให้ประวัติของเอ็ดกีนยังคงเป็นเรื่องราวที่สยดสยอง ไม่ว่าจะผ่านมานานกี่ปีก็ตาม ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ กับเกมสยองขวัญ ที่มีเรื่องราวเบื้องหลังที่สยองมากกว่าเกมอีกนะ ซึ่งก็เห็นได้ว่ากว่าจะออกมาเป็นเกมผี ที่อ้างอิงเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริงๆนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย บางเกมต้องมีการลงพื้นที่นั้นจริง หรือบางเกมก็ต้องสืบค้นข้อมูลกันอย่างหนัก เพื่อให้เนื้อหาของเกมออกมามีความถูกต้องที่สุด และที่สำคัญคือ พวกเขาต้องนำเสนอมันออกมาอย่างระมัดระวัง ว่าสิ่งที่จะใส่ลงไปในเกมนั้นกระทบต่อบุคคลในอดีต หรือครอบครัวของผู้สูญเสียอะไรหรือเปล่า เพราะว่าประวัติศาสตร์มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะ กว่าจะออกมาเป็นเกมเกมหนึ่งเนี่ยดูเหนื่อยกันจริงๆครับ และก็เช่นเคยครับสำหรับคุณผู้ชมที่บอกว่ามันยังมีอีกนะ เกมที่สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริง เรื่องราวมันเป็นยังไง ก็มาแชร์กันที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันสำหรับวิดีโอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันวิดีโอตัวต่อไปครับ